เอาเลยฮะสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะกับเซนิสเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือ
โงกุน
วันพีซ
นารุโตะ โดเรมอน
ไม่มีไม่มี
ดาบพิฆาตอสูรอุลตร้าแมน
ไม่มีไม่มีเออ
เบนเทน ฮิวมังกรซอเวบิกเอเอ็ก
เอา พอพอพอน้ำใหม่ไปดาบตั้งแต่ดาบพิฆาตอสูรและใหม่ไปใหม่ไปอันนี้ก็คือเกม D O N นะฮะที่ย่อมาจาก
น้ำโค้กอร่อยมากเลยอะ
น้ำโค้กอร่อยมากนะครับผมชื่อยาวจังวะอะไรครับเนี่ยไอ้บ้า D O N ก็คือ Dragon Ball Z One Piece Naruto โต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 หวานมากจริงๆนะฮะผมก็กินแล้วมันอร่อยดีอะไรครับเนี่ย
หวานมากเลยเนี่ย
เอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
อ่า มา
เอ้าแล้วผมก็ลืม
ลืมเลยวะก็เล่นเกมไง
ลืม ลืมเปิดเอ่อหน้าจอ
คอมพิวเตอร์
ไม่เปิดหน้าจอแบบเห็นหน้าพวกเราอะครับ
อ๋อโอเคไม่ต้องนะ
เออไม่ทันแล้วนะฮะก็เกม Battle Stadium Dragon Ball Z One Piece Naruto นั่นเองนะจ๊ะไม่รอช้ากดกันไปเลยทีเดียวเชียว
กว่าจะได้เล่นไหมเฮ้ยมารอแต่
เออ บ่ายสาม
บ่ายบ่ายโมง
เอาบ่ายโมงเลยเหรอรอนานจังวะ
นี่ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วเพิ่งได้เล่นครับผม
โอ้โหหนึ่งทุ่มแล้วครับก็ประมาณนั้นแหละฮะคุณผู้ชมดูดีดูดีมา เพจหนึ่งนะฮะก็คือผมนะฮะเพจสองก็คือเบนซ์กาตูนั่นเองนะฮะ
เล่นไงวะอ๋อเนี่ย
อ่า
ลืมแล้วอ่ะไม่ได้เล่นน่ะไม่รู้
กดอะไรของมันวะ กดโอ้ยบ้าอยาก
ก็บอกอยู่ว่าลืม
เออจำไว้นะฮะว่าเกมญี่ปุ่นจะต้องกด O ส่วนเกมฝรั่งหรือว่าเกมภาษาอังกฤษเนี่ยกด X นั่นเองนะจ๊ะ
แล้วถ้าเกิดเกมแอฟริกันอ่ะ
เออแอฟริกันกดสามเหลี่ยมอะไรครับเนี่ยไม่มีไอ้บ้าเอ้ยมา
เอาแล้วเจพีไปไหนวะ
เราไม่ได้ตัวรับทีนะฮะ
กำ
<laughs> เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนนะฮะ
ผมจำได้ว่าผมเคยเล่นเกมนี้ด้วยตอนนี้ผมอยู่ประมาณป สี่
เอ้ยแล้วตอนนี้ครับ
ตอนนี้ผมอยู่
ปห้า
กำตอนนี้อยู่ม สี่แล้ว
<laughs> เออคิดถึงไหมคิดถึงไหม
ไม่คิดถึงนะผม
เออไอ้บ้ากี่แล้ว
กำตอนนั้นจำได้ว่าเป็นการไลฟ์สด
แบบมีชั้นเชิงนะสมัยก่อน
แล้วก็พ่อมาเรียกฮะหัวร้อน
เออสู้กับใครสู้กับโซโลดีกว่าขี้เหร่ดีไม่ชอบ
โรโนอาโรโนอา
โลโดโดอา สู้กับ
ซันจิ
อ่าเอาสองเรื่องเลยดีกว่าคาคาชิแล้วก็โซโร
ซันจิ
เออด่านด่าน
ดาบพิฆาตอสูร
ด่านพิฆาตอสูรจะบ้าแล้วนะมันดาบ ไอ้บ้าเอาด่านอ่าเมืองโคโนฮะแล้วกันดู เป็นเจ้าบ้านก็คือคาคาชินั่นเองนะฮะ
กรรมเจ้าบ้านบ้านก็เลยโฮคังเงะหัวหน้าหมู่บ้าน
เออ
เจ้าบ้านเฉยเวน
เท่เท่เท่บ้านี่คือการแนะนำตัวอย่างสุดหล่อนั่นเองนะฮะ
ทำไมมันเร็วจังวะ
แนะนำตัวอย่างรวดเร็วไงบ้า
นี่ให้ใครแลชมเนี่ย
เออ
เอ้ยมีไก่ด้วยเหรอวะอาซุมะ
เอ้ยอาจารย์ไก่
อา ไม่เป็นตัวอะไรวะอ๋อเป็นเบจิโต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมนะครับผมยังไม่
เล่นไงวะ
เดี๋ยวกดกดอะไรวะเนี่ย
ไอ้ที่คือต้องดูพี่เฟรมว่าอะไร
สี่เหลี่ยมไม่ต้องกดสี่เหลี่ยมดิ
ไม่ได้เลยเลย
เอ้ยนี่
Final Flash เฉย
โอ้โหโดนต่อหน้าต่อตาไอ้บ้าพลังคืนเต่าสถานฟ้า
แต่เลือดพี่ไม่ลดใช่ไหม แปลว่าเราโจมตีกันเองไม่ได้ไหม
ไม่รู้ดินี่กดดิไม่โจมตีทุกคนตายได้หมดนะฮะไม่มีพรรคไม่มีพวกไม่มีแบ่งไม่มีฝั่งอะไรทั้งนั้นนะฮะ
อ๋อ มันเล่นยังไงวะต่อยผือนี้
เอ้ยต่อยผือเนี่ย
อันนี้กระโดด
เอ้ยต่อยอันนี้จับ อะไรนี่จะสวมกอดกันอย่างเดียวนี่แน่
เดี๋ยวนะอีหนู
อ๋อกดไอ้นี่นะครับผม อาร์ สอง เป็นการป้องกันนะฮะ อาร์ สอง แอลสอง
อ๋อเนี่ย นี่มันการใช้บาเรียนในภาคซูเปอร์นี่
จริงไหม
มันต่อยผือวะ
มันต่อยอะไรของมันวะกระจอกจริงพลังขึ้นเต่าสถานฟ้า
พี่ต่อยตัวไหน
เออนั่นน่ะสิ ไอ้
เออนี่ต่อยได้สักที
เออมาเราต้อง
ก็ว่าต่อยหายไปไหนไม่ได้จับเวน
เออรื้อฟื้นกันหน่อยนะฮะโย่โอ้โห เอ้ยเอ้ยถ้าเรายิ่งต่อยไปเยอะจนจนสีของตัวเองเยอะขึ้นนะฮะเราจะแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับผม
เดี๋ยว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  เบจิต้า
เฮ้ยใช้ท่า
ใช้
ใช้ท่ายังไงอะเบสโอ้
กระบองด้วยเหรอกดโอไหมอ่ะ
แล้วพี่ปล่อยไปใส่ใครอัน
นั่นน่ะสิ
อ้า
โดนกระบองเบจิต้าครับผม
ไอ้บ้าเอ้ยโดนขัดขวาง
นี่มัน กระบองของโกคูนี่หว่า
<laughs> นี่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 
ฉันคือซุนเบจิต้าจะเอาไว้
ชึบหายตัวเฮ้ย
หาตัวคือวะ
อุ้ยดูดูความเร็วโอ้โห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 
หายตัวยังไงอ่ะ
หายตัวนะครับก็คือกดล่างสามเหลี่ยมจะเป็นท่าอีกท่าหนึ่งนะโอ้ยโอ้ยโดนหมาโดนหมา
ลากสามเหลี่ยม ลากสามเหลี่ยม
เห็นไหมตี
อ๋อ
ของพี่จะเป็นท่าหายตัวครับโอ้โห
อ๋ออันนี้มันสไลด์นี่หว่า
ไปเลยบอลเก่งกรูปล่อยใส่ใคร
ใส่ใส่
เงาไหม
งงงงงไม่ใส่สู้ด้วย
เออไอ้บ้าเอ้ยมานี่
เราไม่รู้ไงจะบอกให้ว่าฉันไม่รู้
โซโร่
ติดพิษเฉย
โซโร่
โรนโนอาโรนโนอา
โรโนโนอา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 ฮึดจ้ะ
ภาพสวยว่ะเกมนี้
ใช่ไหมเออพี่ยังดูแล้วรู้สึกว่าสวยแล้วไอ้จะบ้าแล้วจะเข้าร้านเขาอยู่แล้วเนี่ยจะไปกินอะไรวะราเมงหรือเปล่าฮะกินราเมงประจำโคโนฮะ
งาคุเระ
เออจุ๊บหายตัวเป็นไงล่ะ
Final Flash อากัม
เอา แกต้องเจอนี่บอลเกงกูชาร์จแป๊บหนึ่งนะจ๊ะไป เต็มหน้าเลยเบจิโต้
เบจิโต้หายเฉย เบจิโต้เฉยเบจิต้าเวน
<laughs> เบจิต้าเบจิต้าอ้ายอย่ามาเตะอย่ามาตุอย่ามาตุ้ยอย่ามาตุ้ย
เตะถูกแล้ว
เออพลังคืนอ้าว
เขากระชิกแล้วเหรอ อันนี้มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่แน่ปล่อยไปเล็กๆอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยวุ่นวายชิบเป่งเลยเกมบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โหทำไมเบจิต้า มันขึ้นเยอะจังวะ
รอว่ะ โรนโนอาไง
ไอเวนนี่
นี่แหละ
นี่
Final Flash
พลังคืนไม่ใช่เออ
พลังขึ้นอยู่ได้
<laughs> ลืมลืมเฮ้ยพลังขึ้นเต่าใช้ยังไงแล้ววะ
ย่า
ไอเวเดอร์ซุปเปอร์ไซย่าแล้ว
ซูเปอร์ไซยาจินโดไฮชิกะตะซีกะตะมาเซโด
เฮ้ยทำไม ไม่เวจิต้ามันเก่งจังวะ
โอนาคิชาอาตากโลซาเทมุรันโซ
โอ้โหเวจิต้าชนะ เฮ้ย
อ่อนแอก็แพ้ไป
แต่ถ้ามีใจ
ก็ให้ฉันซะ
เฮ้ย
โอ้ยเวจิต้าแหม่
เฮ้ย
เป็นตัวรักดีกว่าแทนพิกโลแล้ว
เอามาโกฮังครับตอนนี้
นี่ตัวรักของผมฮะ
ทำไมครับ
พิกโล
พิโกโลเหรอกระจอกมากเอาซันจุโซโลเหมือนเดิมมาด่านนี้เลย
มาริงฟอร์ดอะ
ด่าน ครับ
กัมดันมาริงฟอร์ดเฉย
ด่านบ้านี่เรือโกดเมลู
โกดแมรี่เดี๋ยว Going Merry
เออแหละ
โกดแมรี่เฉย
<laughs> เอาซะแบบเป็นไอ้นี่เลยนะฮะ
แล้วเราเอาโรนัลอามาอีกเหรอ
เออก็มันประจำเพลงไงประจำเพลงของเพชรโอ
แล้วเดี๋ยวเพชรโอมาไหม
พิโกโลมานี่มาสู้กันซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโกฮังต้องพูดว่าคุณลุงไม่ใช่เหรอ
คุณลุงพลังขึ้นเตา
อ้าวพิกโลตกน้ำตายฮะ
เออโอ้ยโอ้โหเตะแรงชิบเป่งเลยเล็งเล็งได้เล็งได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิกโลพิกโล
เล็งได้ว่าจะไปที่ไหน ทำอะไรอะพิกโกโลนี่เนี่ยนี่เนี่ย
ท่าท่านี้กระจกว่ะ
คุณลุงพิกโกโล คิดถึงผมไหมอชิบหายละบินยังไงเนี่ยนี่เนี่ยเดเซนกะ
ได้เส้นเกิดอะไรของแก
เรียบร้อยเลย
ไอ้
ฮึบตายซะนี่เป็นไงโอ้ยตัวใหญ่จังพี่พี่เบิ้ม
ไอ้
นี่เนี่ยเดเซนเกิล
ว่าทำไมเรา แม่ง
อ้าไอ้ไอ้เดเซนเกิลเดเซนเกิลเดเซนเกิล
พิกโล โอ้
เกิ
ย
ล
ด้านบนด้านบนยังไงวะ
อืม โอ้ยไอ้บ้านี่แม่งพลังคืนเตาแต่ ไอ้บ้าโคตรวุ่นวายเลยเกมบ้าอะไรวะเนี่ย
ตาลายมากๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
โอ้ยลอยได้ด้วยโอ้โห
ไอไอแมวนี้มันจำได้ว่ามันเป็นตัวอะไรเรียกวันพีซแล้ววะ
นี่ดูโกง
เจ้าทะเลหรือเปล่าจำไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันเออ
ว่าพี่ไม่เคยดูวันพีซไง
เออใช่ครับเอือ เรียบร้อยหนึ่งศพไอ้บ้าเอ้ย
ซอนซอนจีซอนซอนจี
ไปเลยตายซะ
มันแกใช่ไหม
ใช่ครับพลังเดเซนเกิลเดเซนเกิลไอชิบหาย
พิกโลตกแล้วพิกโลตก พิกโลตกแล้ว
ไป ไป เอ้ย ไป
มันมีแค่ท่าเดียวเหรอ
นี่แน่
รวมต้องใช้หลายท่า
ต้องใช้หลายท่าและแกก็ต้องตายไปซะคุณลุงพิกโกโล
แล้ว รอดฮะ
และแกก็ต้องเอือเอือเอือเฮ้ยจุ๊บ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 อ่าตายไอ้บ้าเฮ้ย ไอ้พวกนี้มันแข็งแกร่งกันเกินไปแล้วอ่ะ
แล้วชาร์จไม่ได้เหรอต่อยอย่างเดียวใช่ไหม
ชาร์จไม่ได้ต่อยอย่างเดียวจ้าต่อยเพื่อเพิ่มเกรดนะจ๊ะ
เดี๋ยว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 ล่วงอยู่
ไป อีพลังขึ้นเต่าไปเลยรวมกันให้หมด
พิกโลล่วงอีกแล้วทั้งที่ดูรู้สึกว่าจะไม่ล่วงนะเมื่อกี้
อีอีอี เดเซนก็
แล้วท่าอีกท่ามันต้องใช้ไงวะ
ถ้าอีกท่ากดล่างสามล่างสามเหลี่ยมบนสามเหลี่ยมโอ๊ย
ไม่หมายถึงท่าไม่ตายไง
ถ้าไม่ตายเหรอไม่รู้เหมือนกันครับก็แค่กด โอ นะฮะก็เป็นท่าไม้ตายที่สุดเท่แล้ว เราต้องกดไอเอ้ไม่ใช่ต้องกดดิเราต้องเก็บไอเมล็ดสีแดงๆนะฮะให้ได้เยอะๆที่สุดนั่นเองนะจ๊ะ
อ๋อ
เราถึงจะชนะ
ได้ได้ได้โอ้ทำไมเก่งจังวะ
อืม อี
ทรงโกฮอง
อี
เป็นบ้าอะไรเนี่ยอีอีอี
<laughs> พลัง โอ้โหดูมันใช้ท่าไม้ตายอยู่ถ้ามีคนใช้ท่าไม้ตายอยู่เราจะไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้นั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าแก
ฮัลโหลเกินไปอ่ะ
เดเซนเกอร์โอ้โห
มันจริงด้านบนอ่ะท่าทุเรศมากเลย
แรงที่เป่งเลย
ทำไมโกฮองมัน
โอ้โซโลทำไมกากไก่อย่างนี้วะ ตายแล้วโซโลอ๋อยังไม่ตายยังไม่ตาย อะไรนี้เอาใบพัดมาทำไมเนี่ยฮะเดเซนก็เออ เด็ดเซนเด็ดเซน
อะไรเด็ดเซนอยู่ได้ไปเด็ดผักผลไม้ไหม
นี่ แบบเนี้ยเอื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดโดนระเบิดตัวเองชิบหาย
ปะลังคืนเตาสถานฟ้า เอาโดนได้ไงกันเด็ดเซนกัน เอา นี่แน่
เอากำพิกโล
นี่ดูดาบดูดาบแล้วก่อนของซาบุสะนี่ นี่
เอ้ยเอ้ยพิ่กโลตายแล้ว
นี นี่
ตายเฉย
โอ้ยเอาไอ้ธนูของซันจิวไอ้ธนูบ้านเธอสิเขาเรียกว่าหนังสตริกหนังสตริกโอ้โหจะทำให้ตายกันหมดเลย
หนักสติ๊กเฉย
โอ้โหโดนกันแบบพรึบพรับพรึบพรับ
แพ้งั้นเหรอเนี่ยชน
ไอ้ยาซันจิชนะไอ้จิ๊บเป่งเอ้ย
ต้องให้เบจิต้ามาแก้มือซะแล้ว
เบจิต้าอย่างนั้นเหรอเฮ้ยโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเราก็เล่นกันแบบ simple simple ไปนะฮะแบบสนุกสนานที่ฮาปาร์ตี้กันนะฮะเอาละฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะถ้าอยากให้เล่นเกมนี้อีกก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ
Subscribe
อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะฮะให้ก้าวเดินต่อไปอย่างเป็นผู้นำที่ดีแน่นะฮะ
ก้าวเดินต่อไปด้วย
ไอ้บ้าหลอกเล่นนะฮะไว้กดไลค์กด subscribe กันนะครับผมบ๊ายบายนะจ๊ะ
จ้า
จุ๊บ